มาดูแนวหน้าการ์ตูนกันนะคะ สุนัขข้างรั้วทำเนียบมันเห่าใบตองแห้ง เฮ้ย คลังเป็นกระทรวงหลักต้องปรับปรุงตัวหน่อยคือไอ้คลังที่เช้าตื่นมาวันแรกที่เข้ามารับตำแหน่งเลยแล้วด่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา10 ปีแล้วด่าไป3 เดือนติดต่อกันเนี่ยนะคะพอเอาเข้าจริงแล้วเวลามันก็บอกความจริงว่าคุณก็เป็นคนที่ไม่มีฝีไม้ลายมืออะไรเลยรัฐมนตรีคลังบ้านเราอ่อนแอมากฟังอาจารย์วิรไทยวันนั้นแล้วชื่นใจว่ายังมีอาจารย์วิรไทยอยู่
อืม อืม
<laughs> จะได้ว่าอาจารย์ถนอมเนื้อถนอมตัวหน่อยนะ ซึ่งสิ่งอันหนึ่งก็บอกว่ามหาไทยคือไอ้หมาตัวเนี้ยเดี๋ยวมันก็เห่าคลังแล้วเดี๋ยวมันก็เห่ามหาไทยมหาไทยทำงานไม่เต็มที่เลยต้องยึดกลับมาให้เพื่อไทยคุมซึ่งอันนี้เสียมารยาทมากเลยค่ะคุณทักษิณไม่ว่าคุณทักษิณจะในนามแนวหน้าการ์ตูนคุณทักษิณจะเป็นหมาหรือจะเป็นอะไรก็ตามทีแต่การที่คุณทักษิณเนี่ยจัดแจงจุนจ้านอ่ะ
อืม เออ
อันนู่นเอานู่นเอานั่นเอานี่
เกินบทตัวเองอ่ะ
คุณไม่แค่พ่อนายกรัฐมนตรีคุณไม่ใช่นายกรัฐมนตรีส่วนลูกสาวเองก็ทำอะไรไม่เป็นนั่งซื่อบื้ออยู่บนในที่ประชุมสภาเดินลงมาก็ให้สัมภาษณ์อะไรก็ไม่ได้ วิธีง่ายๆที่จะเลี่ยงนักข่าวคือไม่ตอบอะไรเลยก็ได้เป็นเตมีใบเลยก็ยังได้แต่ต้องดูฉลาด
อืม อืม
แต่นี่คือแบบเจ็บคอค่ะแต่ว่าอีกวันนึงไปนั่นแล้วพลายมัน คืออะไรก็ไม่รู้พ่อลูกคู่นี้